นะสวัสดีครับ วันนี้เราก็เอาเจ้าร็อกไปอู่ ช่างเจ๊กเหมือนเดิมครับ ก็เห็นเขาว่าจะเอาเครื่องไปฟิตนะ โอ้ น้ำมันสาด ซื้อเครื่องมาก็เครื่องไม่ดี มีควันไอออกตรงฝา แต่ไม่รู้ว่าเถ้าแก่ซื้อมาจากไหนนะครับ ตอนที่เขาลองให้ดูอ่ะคือเขา เอ่อติดเครื่องแป๊บเดียวแล้วก็ดับ อันนี้รถได้วิ่งแล้วก็ประมาณว่า เครื่องมันร้อนแล้วเนาะ ก็จะมีไอ เห็นที่นี่ฝนตกนะครับแต่ไอ้บางพระสามไม่ตกบางพระสองตก โอ้ดู โอ้บรรยากาศ อย่างสวยงามเลยครับ อยู่ ตรงภูเขา มีไอน้ำขึ้น อืม เราก็จะเดินทางแล้วครับ ประตูฝั่งนู้นก็ เปิดไม่ได้ครับโอ้ไม่รู้เป็นอะไรถึงเปิดไม่ได้ อืม อย่างยาก รถผมก็ยังไม่ได้วิ่งอีก ยังซ่อมไม่เสร็จครับเมื่อคืนก็พากัน ถอดน็อตสแลกแล้วก็ไอ้ น็อตล้อ เสร็จ ก็ พากัน เข้านอน ผมก็ขาดรายได้ครับไม่มีรายได้เข้ากระเป๋า ผมไม่ได้ กินเงินเดือนแล้วนะฮะ กินเปอร์เซ็นต์ ก็จะ เดินทาง เกะกะไอ้นี่สมัติ นี่ไว้ข้างบนนี่แหละ ปูนี้สิมันงอ เหยียบคลานไม่ค่อยสนุก มันชอบติด ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้ รถก็ มีมีเยอะ นี่สอง นี่สองแล้วก็ อันนี้สอง เจ้าร็อกกี้ก็เพิ่งขับมา เขาน่าจะฟิตเครื่องใหม่ครับเอามาฟิตเครื่องใหม่ อันนี้ก็รถของแก รถของเท่าแก่ผมนะครับ ที่แกซื้อมาใหม่ ตอนนี้ก็ รอ รอคนเอ่อเรียก เรียก กงเรียกแก๊ปอะไรนี่แหละ ให้ถ้าให้ผมเรียกเองผมเรียกไม่เป็นผมไม่มีแอป เพราะส่วนใหญ่ผมจะ ไม่ค่อยอยากจะนั่งครับ ลำบากใจเลยครับแบบนี้ เราก็ได้แต่นั่งนอนนอนรอ คนที่ เรียกเป็นก็ ไม่ยอมมา บางอย่างผมก็ช่วยได้บางอย่างก็ช่วย ไม่ได้นะฮะ คือ ร่างกายไม่ค่อยดี คันนี้ก็ จะฟิตเครื่องใหม่เหมือนกัน อันนู้นเหมือนกัน ซื้อเครื่องมา ก็เห็น ได้ฟังเสียงว่ามันดีเท่าแก่ก็เอา รถผมก็ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะ ถอด ถอดไอ้น็อตสเลกสเลกออกแล้วแล้วก็ น็อตล้อ คลายไว้แล้วนะครับก็ เรา เราดูว่าเขาจะทำยังไง แย่เลยอย่างนี้ รถไม่ได้วิ่งงาน บางคน เขาว่า ผมอะ ส่วนใหญ่ไม่เห็นวิ่งงาน ส่วนใหญ่จะซ่อมรถ มันก็ ก็จริงนะครับ คือรถมันเก่า ซ่อมไม่ถึงมัน มันก็ จะจุกจิกอย่างนี้แหละ อีกสักหน่อย เดี๋ยวก็เครื่องแล้วครับ เพราะน้ำมันดัน จะได้ซ่อมเครื่อง แล้วทีนี้ก็จะทำให้ผมอยู่ไม่ได้นะครับ คือ รายได้ มันน้อยไม่ถึง หมื่น หมื่นแปดหรือว่าสองหมื่นนะ มันก็ เขาก็อยู่กันไม่ได้หรอก เพราะบางคนเขามีภาระ ต้องใช้นู่นใช้นี่ ส่วนผมก็ ต้องจ่ายค่าเทอม ลูก ตอนนี้ลูกก็เข้าเรียนแล้วนะฮะ ทีนี้ผมก็ต้อง ดิ้นรน บางคนเขาก็ว่า ผม อ่า อะไร ไม่ต้องไปเดือดร้อน กระตือรือร้นอะไรเวลารถเสีย มันไม่ใช่นะครับแบบนั้น คือถ้า รถที่ผมขับอ่ะ มันไม่ได้ทำงานเนาะ ผมก็ กระวนกระวายเหมือนกัน กระวนกระวายใจ ว่า เอ๊ะ รถเราไม่ได้วิ่งงานเนี่ย มันก็รายได้มันไม่เข้าเท่าแก่เนาะ เราก็ต้องทำให้เท่าแก่อยู่ได้ เราก็อยู่ได้ ไม่ใช่ว่า เอ่อ เรากินเงินเดือนแล้วเราไม่ กระตือรือร้น ให้ผมกระตือรือร้นยังไง รถ มันจะเสีย ใครอยากให้มันเสีย ไม่มีครับ ไม่มีหรอกว่า อยากให้มันเสีย ถึงเขาได้รายเดือน รายเดือน เขาก็ไม่อยากให้รถ รถเขาเสียนะ เขาก็อยาก วิ่งงานทำงาน อย่างผมก็เหมือนกัน อยากทำงาน ผมก็ต้อง ทำงานหาเงิน ไม่ใช่ว่า เออ รถเราเสีย ปั๊บเราไม่ต้องไปกระตือรือร้น อันนี้ก็แล้วแต่ความความคิดของคน อ่ะก็ ถ้าผมพูดอะไรไม่ เข้าหู พูดผิดพลาดอะไรลงไปก็ขออภัย ขอโทษด้วยนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ พูดเยอะเดี๋ยว ยิ่งผิด